ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะเทคนิคนะคะในการที่เราจะตัดสินใจนะคะเข้ามาร่วมนะคะการทำธุรกิจออนไลน์นะคะหรือการเป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยแหละค่ะการที่เรานะคะจะเลือกแบรนด์นะคะสักแบรนด์หนึ่งนะคะเราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะในการที่เราเนี่ยได้ตัดสินใจเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับแบรนด์นั้นๆแล้วนะคะอันดับแรกเลยนะคะเราจะต้องเลือกนะคะแบรนด์นะคะที่มีสินค้าที่มีคุณภาพนะคะสินค้าคุณภาพยังไงนะคะสินค้าที่มีอย.นะคะมีเลขที่จดแจ้งชัดเจนนะคะแล้วก็มีเรื่องของคุณภาพสินค้าที่สามารถที่จะตอบโจทย์ผู้บริโภคหรือตอบโจทย์ลูกค้าได้นั่นเองนะคะสินค้านั้นนะคะจะต้องอยู่ในเทรนด์ด้วยนะคะอยู่ในเทรนด์แปลว่าอยู่ในกระแสนะคะที่ไม่ใช่ว่ามาแล้วก็หายไปเลยนะคะแต่ว่าเป็นกระแสที่อยู่ในเทรนด์อยู่เสมอนั่นเองนะคะโดยเฉพาะเรื่องของอาหารเสริมนะคะแล้วก็สินค้าเกี่ยวกับความสวยความงามนั่นเองนะคะ อีกอย่างนะคะที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเป็นสินค้าที่ใช้ดีแล้วบอกต่อได้นะคะเป็นสินค้าที่สามารถซื้อซ้ำได้นะคะสามารถที่จะ เรียกว่าใช้กันได้ยาวๆแล้วก็ปลอดภัยด้วยนั่นเองนะคะ ข้อต่อมานะคะบริษัทนะคะผู้ที่ผลิตแบรนด์นั้นๆเนี่ยจะต้องมีความน่าเชื่อถือนะคะสามารถตรวจสอบได้นะคะว่าเป็นบริษัทที่มีตัวตนอยู่จริงนะคะมีสถานที่ตั้งชัดเจนนะคะมีการที่เราสามารถเข้าไปปฏิสัมพันธ์หรือไปติดต่อได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะที่สำคัญที่สุดเรื่องของระบบการตลาดค่ะหรือระบบ Back Office นะคะจะต้องสนับสนุนแล้วก็ support ตัวแทนด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Dropship Fulfillment นะคะหรือเรื่องของการใช้ Presenter นะคะแล้วก็การมีภาพ ad ต่างๆนะคะเพื่อให้เรานำไปโปรโมทสินค้าได้อย่างง่ายๆแล้วก็สามารถที่จะมีเรื่องของระบบการ training ตัวแทนนะคะที่สำคัญนะคะจะต้องมีเว็บไซต์อัจฉริยะนะคะที่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยส่งต่อนะคะเรื่องของผลิตภัณฑ์ไปสู่ลูกค้าได้อย่างง่ายนะคะแล้วก็สามารถที่จะ มีการรับชำระเงินได้อย่างง่ายๆได้หลายช่องทางนั่นเองเพื่อให้ตอบโจทย์กับคนสมัยใหม่ในยุคปัจจุบันนั่นเองนะคะก็ถ้าได้รู้แล้วนะคะว่าสิ่งที่เราต้องคำนึงนะคะก่อนตัดสินใจเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายกับบริษัทไหนเนี่ยก็ลองเช็คก่อนว่ามีทั้งประมาณ3ข้อใหญ่ๆนี้อยู่ในแบรนด์นั้นๆหรือเปล่านะคะแล้วก็ความเป็นไปได้ในการเติบโตในอนาคตด้วยค่ะยอดขายนะคะต้องสามารถการันตีได้แปลว่าสามารถเป็นเขาเรียกว่าตรวจสอบได้แล้วก็เป็นเรื่องของการซื้อซ้ำนั่นเองนะคะที่ทำให้คนสามารถที่จะรีนะคะ สามารถที่จะกลับมาซื้อซ้ำได้นะคะ แปลว่าสินค้าก็ต้องมีคุณภาพตอบโจทย์ได้นั่นเองนะคะ ก็ถ้ารู้แล้วนะคะ ก็ตัดสินใจนะคะ เข้าร่วมกับแบรนด์นั้นๆได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย